สวัสดีค่ะ บ้านทุ่ง Channel ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักน้ำเต้านะคะ ผักสารพัดประโยชน์ ประโยชน์ของเขาเยอะจริงๆนะคะ เป็นผักพื้นบ้านที่มีเห็นให้ทานได้ทุกภาคเลยนะคะ มีขายตามตลาดทุกที่หากินง่ายนะคะ น้ำเต้าเนี่ยนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าถึงสรรพคุณทางยาที่ใช้ในการรักษาโรคของเขานะคะ ว่าเด่นๆแล้วเนี่ยที่สาวบ้านทุ่งคัดมานะคะ จากผลของน้ำเต้าอย่างเดียวนะคะ ว่ามีสรรพคุณอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกนะคะ ผลของน้ำเต้านะคะ จะนำมาประกอบอาหารให้ผู้ป่วยเบาหวานและก็ความดันนะคะ รับประทานเพื่อควบคุมโรคเบาหวานความดันได้ดีเลยทีเดียวนะคะ คนไหนที่เป็นความดันเบาหวานนะคะ ใช้อาหารเป็นยานะคะ ดีกว่าใช้ยาเป็นอาหารนะคะ แนะนำให้หาน้ำเต้านำมาทานได้เลยค่ะนะคะ สรรพคุณทางยาของผลน้ำเต้าข้อต่อไปนะคะ น้ำเต้าช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคมะเร็งปอดค่ะ คุณสมบัติข้อนี้ถือว่าดีทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่าสามารถรักษาโรคมะเร็งได้ด้วยนะคะ มาดูกันค่ะ สรรพคุณทางยาของผลน้ำเต้าข้อที่3นะคะ น้ำเต้าเป็นยาเย็นนะคะ แล้วก็มีประโยชน์สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจ แล้วก็สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ผู้ชราภาพก็รับประทานได้ดีนะคะ นำมาทำเป็นผักลวกจิ้มน้ำพริกหรือได้หรือทำได้หลายเมนูเลยนะคะ มาข้อที่4ค่ะ ใบผลอ่อนแล้วก็เนื้อในผลอ่อนนะคะ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด โห อันนี้คนไทยส่วนใหญ่เริ่มจะเป็นโรคนี้กันเยอะนะคะ ในผลน้ำเต้าก็จะมีคุณสมบัติข้อนี้แนะนำให้หามาทานนะคะ ข้อ5ค่ะ ช่วยแก้อาการไอ ข้อนี้ก็ดีเลยนะคะ สำหรับ ข้อที่ 6 นะคะ ยังเป็น สรรพคุณทางยาของผลน้ำเต้าอยู่นะคะ น้ำคั้นจากผลมีฤทธิ์ช่วยลดกรดใน เป็นกระเพาะอาหารนะคะ และช่วยบรรเทาอาการอาหารไม่ย่อย และก็แผลในกระเพาะอาหารค่ะ7นะคะ ในใบอ่อนผล และเนื้อในผลใช้รับประทานได้ โดยมีสรรพคุณเป็นยาระบาย อ่อนๆนะคะเพื่อนๆ อันข้อนี้ก็หมดปัญหาอาการท้องผูกได้เลยค่ะ ข้อที่ 8 นะคะ ผลจะมีรสเย็นนะคะ ช่วยขับปัสสาวะ ขับนิ่วในกระเพาะปัสสาวะนะคะ รักษาท่อปัสสาวะอักเสบ ช่วยลดอาการอักเสบของทางเดินปัสสาวะ และอาการปัสสาวะยากนะคะ ใครที่ฉี่ยากนะคะ ให้หาน้ำเต้ามาทานเลยค่ะ ข้อ 9 ค่ะ ช่วยทำให้เกิดน้ำนม อันนี้คุณแม่นะคะ คุณแม่หลายๆท่านนะคะ ที่ไม่มีปัญหาให้นมบุตรยากนะคะ แนะนำให้ หาน้ำเต้ามาทานเลยค่ะ ข้อที่ 10 นะคะ ช่วยรักษาโรค ลูกอัณฑะบวมนะคะสำหรับท่านชายนะคะ ด้วยการใช้ลูกน้ำเต้านำมารับ ประทานเป็นประจำนะคะ อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ ผลของน้ำเต้านะคะ มีสรรพคุณทางยาอื่นๆอีกมากมายนะคะ ก็ยก มาให้เพื่อนๆฟัง สำหรับคุณสมบัติเด่นๆเพียง 10 ข้อนะคะสำหรับน้ำเต้าเองก็ มีประโยชน์ตั้งแต่ใบอ่อนลำต้น มีราก มีเมล็ด มีเปลือกของผล นะคะ คือทุกส่วนของน้ำเต้าล้วนเป็นยาหมดเลยนะคะเพื่อนๆยอดของเขาก็นำไปลวกนะคะ หรือนำไปผัด ใช้รับประทานนะคะ ส่วนเมล็ดของเขาก็สามารถนำมารับประทานเป็นยา โดยเฉพาะในส่วนของลำต้นแล้วก็รากด้วยนะคะเพื่อนๆ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ คนไทยเรานะคะจัดว่าน้ำเต้าเป็นผักชนิดหนึ่งค่ะ ที่สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้มจิ้มน้ำพริกนำไปแกงจืดทำแกงส้มผัดน้ำเต้า ใส่ไข่แกงจืด น้ำเต้าสารพัดเมนูนะคะ ที่ถูกปากคนไทยนะคะ แล้วก็ เป็นที่นิยมมากเลยนะคะ ก็ฝาก ไว้นะคะ น้ำเต้าเป็นผักที่มีประโยชน์มากเลยทีเดียวนะคะ ฝากให้เพื่อนๆนำมาปลูกไว้หรือว่า พอเจอ ซื้อมารับประทาน ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ